โอ้โห แบบไม่รู้ผีเข้าอะไรขนาดนั้นนะครับ นักวิเคราะห์ก็ยังงงกันเลยว่าขึ้นมาขนาดนี้อะไรกันนี่
ค่ะ
ถูกใจคุณได้มากและยินดีกับทุกท่านด้วยจริงๆนะครับ คือไม่ว่าเสียงนกเสียงกาจะว่ายังไง
ค่ะ
75,000 แพง คุณก็ซื้อมา 78,000 แพง คุณก็ซื้อมา และตอนนี้คุณก็กำไรมหาศาลนะครับ ซึ่งมันเป็นรางวัลของคนที่กล้าที่จะเสี่ยงนะครับ ถ้าพูดกันแบบกำปั้นทุบดินง่ายๆนะครับ เราผ่าน milestone ที่ 5,000 เหรียญมาแล้ว ต่อไปก็คือ 6,000 เหรียญนะครับ แล้วเช่นกันในระยะสั้นเนี่ยผมมองเป็น100เหรียญนะครับ ก็คือ ทุก100เหรียญให้มองไว้ แต่มาตอนนี้เหมือนเพื่อนผมก็เทรดเดอร์บางคนว่าเฮ้ยไฮหรือต้องเปลี่ยนไปสัก200แล้ววะนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าคือยังไงพวกหลักตัวเลขจิตวิทยาสัก100ถึง200เหรียญหรือสัก100นึงเนี่ยผมว่ายังไงมันยังเล่นตลอดเวลา และเป้าตอนนี้มันคือ 6,000 เหรียญนะครับ แต่ใครก็ตามที่อาจจะเข้ามาด้วยแบบ ด้วยกระแสด้วยที่แบบเฮ้ยเดี๋ยวทองเห็น 80,000 ละเผลอๆแสนปีนี้คงเห็น ใช่ครับมีโอกาสแสนปีนี้คงเห็นแต่1ปีมี12เดือนคุณกีตาร์เดือนนี้เดือนเดียวเนี่ยปาไป30กว่าเปอร์เซ็นต์ผมมองว่า12เดือนจะให้ขึ้นทุกเดือนเนี่ย มันค่อนข้างผิดธรรมชาติของ เงิน
ทองคำแท่ง ซื้อเลยตรงนี้ดีไหมคะตรงเนี่ย80,000กว่าแล้วค่ะ
คือถ้าคุณจะซื้อตรงนี้เนี่ยคุณต้องมองเป้าค่อนข้างไกลนะครับเช่นสัก 90,000 หรือแสนหนึ่งถ้าคุณมองได้ถึงขั้นนั้นนะครับการที่เราซื้อราคาเนี้ยมันก็ไม่ได้แย่อะไรหรือถ้าคุณมองว่าคุณรับดอดาวสักประมาณ
ค่ะ ค่ะ
10% บวกๆได้หรือแค่ประมาณ 10% เนี่ย ผมว่าก็ซื้อได้แล้วถ้าคุณคนที่ซื้อตรงนี้ก็ควรจะเป็นสายถือยาวด้วย
เป้าหมายของเราคือพาช่องนี้ไปสู่ 1 ล้าน subscribers ฝากกด subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้เรามี YouTube Membership แล้วนะคะ เพียงสมัครสมาชิกคุณจะได้รับสิทธิ์ชมคอนเทนต์และสัมมนา Exclusive จาก Trader KP และทีม Business Tomorrow ค่ะ เจอกันในวันที่ทองคำกำลังบวกอย่างดุเดือดมากๆนะคะ ถ้าเป็นมุมของเทรดเดอร์ค่ะคุณไฮคะ ราคานี้ถือว่า แพงเกินไปแล้วหรือยังที่เราจะเข้าซื้อทองคำค่ะ
โอ้ก็อันนี้เป็นคำถามที่ทุกคนก็คงจะถามกันนะครับแต่ว่าผมก็มองว่าขึ้นอยู่กับ
ค่ะ
ดีไซน์การเทรดของคุณนะครับถ้าคุณเป็นสายเล่นสั้นเล่นอะไรผมก็บอกตามตรงว่าจังหวะที่ volatility สูงขนาดนี้เนี่ยมันคือโอกาสในการทำกำไรมากๆเลยนะครับเมื่อคืนเนี่ยผมมีไลฟ์ในช่วงเฟดนะครับผมก็เหมือนปิดรายการว่าเออยืน 5,300 แล้ว พรุ่งนี้คงเจอ 5,400 นะครับ ผมหลับไปตื่นมาตอน
ค่ะ
10 โมงเนี่ย ตื่นมาผมเห็น 5,500 เหรียญเนี่ย คือผมบอกเลยว่าจังหวะนี้นะครับ มันเป็นแบบโอกาสมากๆ และในโอกาสก็มีความเสี่ยงเช่นกัน เพราะว่าถ้าใครไปเล่นฝั่ง short ฝั่งอะไรเนี่ย ผมว่าตื่นมาก็คงเป็นหนังคนละม้วนเช่นกัน ดังนั้นนะครับ
ค่ะ
ในยังไงเนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีนักวิเคราะห์คนไหนในที่สัมภาษณ์มามองว่าทองจะเป็นขาลงเลย โดยส่วนมากทุกคนจะมองว่าเดี๋ยวมันอาจจะย่อแรง เดี๋ยวมันจะโดนแบบ sell off เทขายแรง แต่ไม่มีใครมองว่าทองจะเป็นขาลงนะครับ ดังนั้นพอเมื่อคุณเอาตรงนี้เข้ามาสมมติคุณเชื่อนักวิเคราะห์นะครับ ยังไงฝั่ง short ก็เป็นฝั่งที่ไม่น่าเล่นอย่างมาก เมื่อเทรนเป็นขาขึ้นแบบนี้ Bias buy ไปครับ แต่เพียงแค่ว่าราคาต้นทุนตรงไหนมันจะดีนะครับ ผมก็ตอบยากเหลือเกิน เพราะใน 3 วันอย่างที่คุณกีตาร์พูดเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห แบบไม่รู้ผีเข้าอะไรขนาดนั้นนะครับ นักวิเคราะห์ก็ยังงงกันเลยว่าขึ้นมาขนาดนี้อะไรกันนี่ครับ
ค่ะ
แล้วก็เอาจริงแล้วมันเป็นความเสี่ยงที่ทำไมนักวิเคราะห์หลายคนหรือแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยมองว่าราคามันค่อนข้างเปราะบาง เพราะถ้าเราดู story ในการขึ้นเนี่ยขึ้นด้วยทรัมป์ นะครับ ทรัมป์เป็นตัวบุคคล อาจจะมองเป็นองค์กรก็ได้ เพราะเขามีทีมนะครับ แต่ตัวบุคคลคนนี้เนี่ย เขาพูดคำหนึ่งเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนทิศทางได้เลยนะตอนนี้เราอยู่ในช่วงของภาวะสงคราม แล้วก็สงครามการค้าร่วมๆเข้ามาด้วยนะครับ ข่าวที่จะน่าจะใหญ่ที่สุดนะตรงนี้น่าจะเป็นข่าวอิหร่านกับสหรัฐ ที่กำลังจะน่าจะทำอะไรกันอยู่เนี่ย เลยทำให้ตัวน้ำมันนะครับ ตลอดทั้งเดือนมกราเนี่ยเป็นสัญญาณที่น่ากลัวเพราะมันขึ้นเหมือนกัน จังหวะก่อนที่ราคาทองขึ้นมา 70,000 ของตัวทองคำไทย ในระยะเวลาสั้นๆน่ะผมก็มองว่าจะเกิดสงครามโลกหรือเปล่า ซึ่งด้วย indicator ต่างๆ commodity price นะครับ น้ำมันขึ้นมาแบบนั้น ผมก็เชื่อว่า นักลงทุนหรือคนเก็งกำไรหรือ smart money ก็เก็งไปในทางนั้นเช่นกัน นะครับ ก็เลยน่าจะเป็นข่าวที่ใหญ่ที่สุด แต่ อย่างมันสามารถพลิกผันได้ เพียงแค่เขาอาจจะเจรจากัน เขาอาจจะไม่ทำอะไรกัน ราคาที่ขึ้นมาอย่างรุนแรงตรงนี้เนี่ย มันก็เลยมีความเปราะบางเป็นพิเศษ ด้วยแค่คำพูดของตัวบุคคล แค่คำไม่กี่คำ และบวกกับราคาที่ทุกคนณตอนนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าใครที่กดซื้อเข้ามาเนี่ย หนึ่งต้องยอมรับเลยว่า ผูกใจคุณได้มาก และยินดีกับทุกท่านด้วยจริงๆนะครับ คือไม่ว่าเสียงนกเสียงกาจะว่ายังไง
ค่ะ
75,000 แพง คุณก็ซื้อมา 78,000 แพง คุณก็ซื้อมา และตอนนี้คุณก็กำไรมหาศาลนะครับ ซึ่งมันเป็นรางวัลของคนที่กล้าที่จะเสี่ยงนะครับ คืออันเนี้ยก็ต้องยกให้ตรงนั้น ส่วนใครที่ไม่ได้เข้าซื้อนะครับ คุณก็ต้องยอมรับนะครับว่าในเมื่อคุณเลือกที่จะไม่เสี่ยง คุณเลือกที่จะรอ เนี่ยก็ถือว่าเราก็ต้องให้คนที่แบบกล้าเสี่ยงเขาได้กำไรไปเป็นเรื่องปกติครับ แต่ผมก็ไม่อยากให้คนที่เลือกที่จะรอมาระดับนี้แล้วนะครับ จู่ๆแบบ แพ้กระแสสังคมนะฮะเห็นโพสต์ Facebook นะครับกลุ่ม LINE ทักมากำไรอย่างนั้นอย่างนี้แล้วคุณแบบเหมือนแบบโดนอะไรครอบงำนะครับจากที่รออยู่ดีๆก็เปลี่ยนเป็นซื้ออย่างเงี้ยผมบอกเลยนะครับว่าเรื่องขาดทุนอะไรเป็นเรื่องแบบ ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกครับแต่ว่าเรื่องความเจ็บใจอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกแย่พอสมควรดังนั้นนะครับการที่ขึ้นมาระดับนี้ได้นะครับผมยังมองว่าการพักฐานของตัวราคาทองคำนั้นสามารถขึ้นไปสูงถึงประมาณ 10% นะครับพูดกันง่ายๆนะตอนนี้ราคา 80,000 ถ้าคุณมองว่าคุณยังรอได้เนี่ยคุณอาจจะได้ต้นทุนที่ประมาณ 73,000 72,000 ซึ่งมันก็ไม่ได้แย่อะไรมากมายนะครับคือถ้าคุณจะรอแต่แน่นอนคนที่เขาเล่นรอบไปด้วยความแบบ กำไรไปแล้วหลายรอบเนี่ยก็ต้องทำใจเพราะว่าเขาก็กล้าจริงๆนะครับแล้วก็เขาก็คงรับความเสี่ยงได้คือกล้ามันไม่ใช่แค่กล้าอย่างเดียวนะคุณกีตาร์คนที่จะซื้อในราคาแถวๆนี้ได้เนี่ยคือเขาเห็นความเสี่ยงที่เขาบอกว่าตรงนี้เขารับได้ถ้าคุณเป็นประเภทที่มองทั้งความเสี่ยงมองทั้งอะไรแล้วเบสไปเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณเนี่ยสุดยอดมากแต่ใครก็ตามที่อาจจะเข้ามาด้วยแบบ ด้วยกระแสด้วยที่แบบเฮ้ยเดี๋ยวทองเห็น 80,000 ละเผลอๆแสนปีนี้คงเห็น ใช่ครับมีโอกาสแสนปีนี้คงเห็นแต่1ปีมี12เดือนคุณกีตาร์เดือนนี้เดือนเดียวเนี่ยปาไป30กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมองว่า12เดือนจะให้ขึ้นทุกเดือนเนี่ย มันค่อนข้างผิดธรรมชาติของ เงิน คือเงินแต่ละที่แต่ละอันบางทีมันฟรีซอยู่ต้องรอ15วันต้องรอ3วันกว่าเงินจะเติมเข้าหรือไม่ต้องพูดถึงคนอย่างเราๆคนธรรมดาทั่วไปที่ต้องรอเงินเดือนรอโบนัสรอทุก15วันเงินจะเข้าเนี่ยเขาจะเอาเงินเหล่านี้เนี่ยมาซื้อทองได้ทุกราคามันก็เป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับแล้วเนี่ยเราเห็นภายใน3วันเนี่ยโอ้โหไม่รู้เอาเงินมาจากไหนอัดขนาดนี้ผมเชื่อว่าคนที่ซื้อทองมาตลอดทางอ่ะณตอนนี้ถ้าใครยังซื้ออยู่ผมเชื่อว่าหลายคนเงินหมด ไม่น่าจะแบบเหลือตังค์มาซื้อแล้วแหละยกเว้นว่าคุณจะไปใช้ด้านมืดก็คือไปกู้หรืออะไรมาซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ไม่แนะนำเลยนะครับในจังหวะที่ตลาดมันขึ้นด้วยความรุนแรงขนาดนี้นะครับ มันลงหรือพลาดทีนี่มันค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยมองว่านะตอนนี้เนี่ยให้มองความเสี่ยงเป็นหลักแล้วกันและคนที่ ยังรออยู่ยังอดทนรออยู่นะครับเดี๋ยวมันจะมีวันของคุณครับก็ให้รอต่อไปนะครับส่วนใครที่กล้าที่จะเสี่ยงผมก็มองว่าตรงนี้ก็เป็นโอกาสขอแค่ คุณมี Money Management ที่ดีหรือมีเครื่องมือทางการเงินที่เพิ่มเข้ามาไม่ว่าจะเป็นตลาดออปชันหรือตลาดฟิวเจอร์อะไรก็ตามนะครับก็สามารถใช้ได้เพราะณตรงนี้บอกตามตรงนะครับการที่คุณเป็นเทรดเดอร์ที่แบบแค่เก็งขึ้นเก็งลงน่ะมันอาจจะไม่เพียงพอนะครับเราอาจจะต้องเล่นกับความผันผวน volatility นะครับซึ่งพวกตลาดออปชันหรืออะไรเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่เหมาะสมกว่าณตอนนี้นะครับประมาณนี้ครับคุณกีตาร์
ค่ะข้อมูลที่จะเป็นประโยชน์กับคนที่อยากจะซื้อทองคำในแต่ละกลุ่มมากๆนะคะ คุณไฮแบ่งออกเป็นทั้งคนที่อาจจะไม่มีเครื่องมือเลยนะคะเขาอาจจะซื้อทองคำแท่งนะคะ อันนี้ไม่มี leverage ด้วย อีกกลุ่มนึงคือกลุ่มที่อาจจะเทรด TFEX นะคะในตลาดไทยนี่แหละนะคะ คือ ซื้อล่วงหน้าได้ขายล่วงหน้าได้นะคะ อีกกลุ่มหนึ่งอันนี้เขามีเครื่องมือเยอะหน่อยนะคะ เขาอาจจะไปถึงออปชันได้นะคะ แล้วก็เทรดในตลาดต่างประเทศนะคะ ขออนุญาตคำแนะนำกับทั้ง 3 กลุ่ม อันนี้สายฝั่งที่จะซื้อนะคะ ทองคำแท่ง ซื้อเลยตรงนี้ดีไหมคะ ตรงเนี่ย 80,000 กว่าแล้วค่ะ
คือถ้าคุณจะซื้อตรงนี้เนี่ย คุณต้องมองเป้าค่อนข้างไกลนะครับ เช่นสัก 90,000 หรือ
ค่ะ
100,000 อะไรแบบนี้ ถ้าคุณมองได้ถึงขั้นนั้นนะครับ การที่เราซื้อราคาเนี้ยมันก็ไม่ได้แย่อะไร หรือถ้าคุณมองว่าคุณรับดอดาวสักประมาณ
ค่ะ
10% บวกๆได้ หรือแค่ประมาณ 10% เนี่ย ผมว่าก็ซื้อได้ แล้วถ้าคุณคนที่ซื้อตรงนี้ก็ควรจะเป็นสายถือยาวด้วย ถ้าจะซื้อแบบหลับหูหลับตาซื้อเลย
ค่ะ
ส่วนใครเป็นสายเล่นสั้นมันเล่นได้อยู่แล้วคุณกีตาร์ คือย่อมา 1,000 500 บาท 1,000 คุณเห็นเนี่ยในระดับชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงคุณก็เห็นแล้ว ดังนั้นเนี่ยความผันผวนที่ใหญ่ขึ้นมากๆเนี่ยคุณต้องรับตรงนี้นะครับ แล้วมองคืออย่าไปแพนิคมากอะถ้าคุณเห็นราคาร่วงสัก 2,000 บาทเนี่ยคือไม่ต้องตกใจนะครับ มันแบบเหมือนอาจจะร่วงครึ่งชั่วโมงเรื่องครึ่งวันนะครับ ตลาดอเมริกาเปิดก็ดีดกลับขึ้นมาได้ คือคุณต้องอยู่กับความผันผวนที่มันสูงขึ้นค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเนี่ย ไม่จำเป็นที่ต้องเล่นเท่าเดิม เช่น สมมติคุณกด1ไม้นะตอนนี้นะครับ อาจจะกดแค่ 0.8 ไม้อะไรเงี้ย เพื่ออะไรรู้ไหมครับ เพื่อว่า1เราลดความเสี่ยงแต่เราได้กำไรเท่าเดิม อะไรประมาณนี้แทนนะครับ ก็จังหวะนี้มันจะเป็นเรื่องของการบริหารความเสี่ยงซะมากกว่านะครับ ซึ่งผมเชื่อได้เลยว่าณตอนนี้ก็ไม่มีใครบอกกันได้แล้วครับว่า ตัวทองคำในวันนี้วันพรุ่งนี้เนี่ยมันจะไปถึงไหนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าพูดกันแบบกำปั้นทุบดินง่ายๆนะครับ เราผ่าน milestone ที่ 5,000 เหรียญมาแล้ว ต่อไปก็คือ 6,000 เหรียญนะครับ แล้วเช่นกันในระยะสั้นเนี่ยผมมองเป็น100เหรียญนะครับ ก็คือ ทุก100เหรียญให้มองไว้ แต่มาตอนนี้เหมือนเพื่อนผมก็เทรดเดอร์บางคนว่าเฮ้ยไฮหรือต้องเปลี่ยนไปสัก200แล้ววะนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าคือยังไงพวกหลักตัวเลขจิตวิทยาสัก100ถึง200เหรียญหรือสัก100นึงเนี่ย ผมว่ายังไงมันยังเล่นตลอดเวลา และเป้าตอนนี้มันคือ 6,000 เหรียญนะครับ ก็ในเดือนมกราเดือนเดียวเนี่ย ตอนนี้ก็ปาเข้าไป 5,600 แล้วอะ ถ้าตีง่ายๆนะครับ
ค่ะ
ถ้าเพียงในวันเดือนกุมภาเนี่ย คือถ้าเอาจริงนะครับ ถ้าเดือนกุมภาเนี่ยปิด ถ้าเดือนมกราเนี่ยปิดแถวประมาณ 5,500 5,600 กราฟทางเทคนิคเนี่ย มันจะเต็มแท่งและเป็นแบบโหเป็นโมเมนตัมที่แรงมากเลยครับ คือพูดง่ายๆว่าเปิดเดือนกุมภามาในสัปดาห์หน้าเนี่ย สามารถวิ่งขึ้น 6,000 เหรียญได้เลย ดังนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าภายในวัน 2 วันนี้ 29 30 เนี่ยวันนี้วัน 29 เนาะพรุ่งนี้ปิดเดือนเนี่ยสำคัญนะครับผมบอกเลยว่า timing นี้เนี่ยสำคัญมากถ้าย้อนกลับไปเมื่อเดือนธันวาปีที่แล้วเนี่ยเราเห็น 4,500 เหรียญประมาณวันที่ 29 เราคิดว่าปีนี้ทั้งปีปิด 4,500 ปีหน้าเจอ 4,800 4,900 แน่นอนปรากฏภายในวันเดียวเนี่ยราคาร่วงมา
ค่ะ
300 เหรียญ นะครับ 200-300 เหรียญลงมา 4,300 คือ วันวันเดียวสมัยเนี้ยมันทำให้เกิดการย่อได้ระดับนั้นเหมือนกัน ดังนั้นนะครับ ไอ้อีกวันหนึ่งเนี่ยที่จะปิดเดือนเนี่ยนะครับผมมองว่า ถ้าคุณรอได้ คุณรอปิดเดือนและไปลองดูเสาร์อาทิตย์เพราะว่าเดี๋ยวนี้สมัยนี้นะครับเสาร์อาทิตย์เนี่ยหรือแอปทาง
ค่ะ
Go เนี่ยมี Go to Go ที่ปล่อยให้ซื้อขายเสาร์อาทิตย์ได้เนี่ย
ค่ะ
เราช่วงนี้นะครับเสาร์อาทิตย์อ่ะ4อาทิตย์ที่4สัปดาห์ที่ผ่านมาทำนี่เล่นโอ้โหเล่นทุกสัปดาห์เลยนะครับคุณสามารถดูได้ด้วยว่าโต๊ะเจรจาอิหร่านสหรัฐจะเกิดวันเสาร์อาทิตย์หรือเปล่าคุณสามารถซื้อหรือขายเพิ่มได้ทันทีคือคุณมีเครื่องมือหรือแอปอะไรให้ช่วยในการเล่นของคุณได้ง่ายขึ้นและอย่างน้อยนะครับคุณก็ได้ confirm แล้วว่า 5,600 เหรียญ 5,500 เหรียญยืนได้ของจริงในวันศุกร์ถ้าเป็นอย่างนั้นนะคุณกีตาร์
ค่ะ
กุมภาก็คงแบบ 6,000 ไม่ยากเพราะว่าค่าเฉลี่ยในการวิ่งรายเดือนนะครับคือมันคงทะลุไปแล้วแหละหลังจากมกราวิ่งขนาดนี้ ถ้าตัดมกราทิ้งไปมันอยู่ที่ประมาณ300กว่าเหรียญ ถ้าเราปิดที่ 5,600 เนี่ย ปิดที่ 5,500 5,600 อ่ะ คุณก็บวกกำปั้นทุบดินไปเลยว่า300ก็เจอ 5,800 ถึง 6,000 ได้เลยเดือนกุมภา ขึ้นอยู่ว่าโมเมนตัมของแท่งเนี้ย จะระดับไหน ถ้าใครดูกราฟเทคนิคเป็นลองย้อนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้โมเมนตัมรายสัปดาห์ปิดแท่งเต็มปุ๊บวันจันทร์มาเปิด gap ทะลุขึ้น 5,100 5,200 5,300 เลยภาพจะกลายเป็นคล้ายๆสัปดาห์ที่แล้วก็คือปิดแบบ สัปดาห์ต่อมาก็บวกประมาณนั้นแหละ เช่นเดียวกันกราฟรายเดือนเป็นกราฟที่ทุกคนให้ความสำคัญเงินใหญ่เขาจะดูประมาณนี้กัน ก็ถ้าปิดเต็มแท่งมนๆเลยไม่มีไส้ไม่มีอะไรนะครับเดือนกุมภาก็อาจจะเจอกันที่ 6,000 ซึ่งมันก็จะคือเท่าไหร่อ่ะ นะครับตอนนี้มัน 5,600 นะครับอยู่ที่ 81,000 ถ้าขึ้นไปสัก400เหรียญก็ ประมาณ 6,000 กว่าบาท ก็ประมาณ 87,000 ได้นะครับในเดือนกุมภาพันธ์ แต่ก็อย่างไรก็ตาม เรามาขนาดนี้แล้วนะครับ รออีกสักวันรอปิดเดือนรอสัญญาณทางเทคนิคสักหน่อยคือด้วยความที่
ค่ะ
กราฟเนี่ย หลายคนคงพูด indicator มาเกือบทุกอย่างนั่นแหละ overbought ซื้อมาเยอะนะครับตามหลักความเป็นจริงมันก็หนักจริงๆนะครับเราเห็นว่าทุก time frame เนี่ย overbought หมดเลยแล้วโดยปกตินะครับ เวลาที่เขาจะดูว่า overbought จริงหรือเปล่าจะดูปิดเดือนปิดแท่ง ถ้าปิดแท่งเนี่ย คือด้วยระดับนี้นะครับ ผมมองว่าในใจของผมพูดตั้งแต่ก่อนที่มันจะขึ้นมาระดับนี้แล้วครับว่าผมมองว่าเดือนนี้ปิดไม่เต็มแท่ง เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย indicator มันจะค่อนข้างเวอร์มากๆ เวอร์แบบ เวอร์ในระดับที่ณตอนนี้ตัวทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงสุดในโลก ตอนนี้ก็จะเข้าใกล้สู่ 40 trillion แล้ว รองลงมาก็เป็น
ค่ะ
silver ตามกันมาแบบด้วยความรวดเร็วเลย คือเงินระดับ 40 trillion เนี่ย โอ้โหมันหนามากเลยนะคุณกีตาร์ มันหนามากเลยนะครับ ปิดแบบนี้เลยเหรอ ผมก็คงในใจผมก็ยังมองว่า มันจะขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ก็อยากเห็นเหมือนกันนะ เพราะว่าอะไรก็คงเกิดขึ้นได้นะครับ แต่สำหรับคนที่รอผมก็เชื่อว่าคุณรออีกสักวันหนึ่งอะนะครับ ราคาโอเคแหละ เราเห็นว่าวันหนึ่งมันวิ่ง 100-200 เหรียญนะตื่นมาอาจจะ 5,800 วันพรุ่งนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่ว่า เวลามันร่วงอะ มันก็ร่วงได้แรงเช่นกันนะครับ คุณไปรอจังหวะนั้นก็ได้ ผมก็เลยมองว่าณจังหวะนี้เลยนะครับ ในเมื่อแบบมาขนาดนี้ผมว่า ก็คงต้องอดทนรอต่อไปครับ คงยังไม่ต้องรีบขนาดนั้น ใครที่ใคร่ซื้อเนี่ย ผมเชื่อว่า ผมเชื่อว่าคนที่จะไม่ซื้อนะครับ ยังไงเขาก็จะไม่ซื้ออยู่ดี คุณกีตาร์ยกเว้นว่าเขาจะมีอะไรที่เปลี่ยนใจจริงๆ คนที่จะซื้ออยู่แล้ว ยังไงผมก็ว่าเขาก็จะซื้ออยู่ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมแค่จะมาบอกสำหรับคนที่อดทนรอแล้วกันว่า คุณอดทนได้ครับ
ค่ะ
คุณอดทนได้ เราอยู่ตลาดนี้มาเนิ่นนานครับ มันไม่มีกราฟตัวไหนที่ วิ่งขึ้นทุกเดือนโดยไม่พักครับ ไม่รู้ว่าทองจะเป็นแบบฉีกตำรามาขนาดนั้นหรือเปล่าผมไม่ทราบเพราะว่าเราก็อยู่ในช่วงของปลาย Debt Cycle แล้วนะครับ มีคนบอกว่าระบบการเงินจะเปลี่ยนไปแล้ว จะกลายเป็น Gold Standard แล้วโอเคแบบนั้นคือเรากำลังมองข้อมูลในอดีตใช่ครับ มันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นนะครับ หรือมันอาจจะสิ่งที่เราพูดมาเนี่ย เราข้อมูลในอดีตมาวิเคราะห์นะครับ มันอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ แต่ว่า เราก็ไม่กล้าที่จะพิจิตอนาคตว่ามันจะ ขนาดนั้นจริงๆ ก็เลยมองว่า เฮ้ยเรารอย่อดีกว่า <chuckles> ประมาณนั้นครับคุณกีตาร์
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพวกเรามาโดยตลอดนะคะ เป้าหมายของเราคือพาช่องนี้ไปสู่ 1 ล้าน subscribers เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจธุรกิจและการลงทุนให้กว้างขึ้น ตอนนี้เรามี YouTube Membership แล้วนะคะ เพียงสมัครสมาชิกคุณจะได้รับสิทธิ์ชมคอนเทนต์และสัมมนา Exclusive จาก Trader KP และทีม Business Tomorrow ค่ะ ฝากกด subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ